ทักษะต่อไปนะครับก็เป็นการส่งบอลด้วยหลังเท้าเนาะจับแล้วก็ส่งด้วยหลังเท้านะครับซ้ายขวาลูกซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวา ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการฝึกนะครับ นะ control ให้มันมีเป้าหมายสมาธิอยู่ที่ไหน ไม่ใช่เตะส่งๆอาจารย์ footwork โอ้ก็ยืนรออย่างนี้ไงอ้วน มาทุกวันมาซ้อมทุกวันเอ๊ะทำไมผมไม่เก่งเหมือนพี่เขาเลยอะไรเงี้ย อาจารย์ก็ปีนออกจากความเป็นตัวเองหน่อย อาจารย์ เวลาอาจารย์เตะไปอาจารย์ก็ลุ้นอย่างเดียวอาจารย์ก็ต้อง footwork แล้ว โอ้ย footwork ครับอย่าหายต้นน้ำ footwork ครับ นะเอามาใช้ basic แรกอะมันไม่หายหรอกลูก footwork รอไม่ใช่ยืนรอบอลเด้ ได้ผมไม่ได้อะไรนะครับ เอาให้มีเป้าหมายลูกพุ่งบอลพุ่งให้มันสูงไหมจังหวะเท้าเราดูเหมือนต้นน้ำเอาให้มันต่ำกว่านี้แล้วยกเข่าขึ้นเห็นไหม เห็นไหมให้บอลมันตกลงไปต่ำกว่านี้อีกนิดนึงแล้วค่อยเตะ อันนี้ ให้มันตกลงไปต่ำให้มีเป้าหมายล็อกข้อเข่าเกร็งข้อเท้าตึงนั่นแหละ คู่นี้ก็ทำได้นะครับน้องต้นหลิวเนาะอ้าว สู้เขาลูกได้เท่าไหร่ละ ได้ป่ะเอาเร็วๆนับอย่าลืมนับอย่าลืมนับ บางคนจำไม่ได้แล้วนะ37แล้วอ้าวเก่งมากลูก ฮึบ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ เท่าไหร่แล้วต้นน้ำ81เปียวเท่าไหร่ อย่ารักไก่อย่ารักไก่ซื่อสัตย์กับตัวเองลูก ฮะ ทำได้เยอะก็แสดงว่าเรา พัฒนาขึ้นไงอาจารย์นะไม่ใช่มาได้เท่าไหร่ถามบอก300 300ดอกจริงๆอยู่2ดอกจริงๆได้20เอาคู่นี้เด้สะ มาซ้อมหรือมาอะไรนี่ มาหรือแม่ก็ลงมาหรือแม่ทำเก่งแล้วบ่ อ๋อหรือว่ายังไงเก่งแล้วเนาะเก่งแล้วก็แล้วไป เก่งแล้วก็แล้วไป นะเบสิกพวกนี้เอาไปใช้ในสนามได้จริงนะครับเวลาในสนามมันมีหรอก ซีดงซีดานอะไรเงี้ย จาน ใช้ได้จริงๆในเฉพาะ บางสถานการณ์นะแก้ปัญหาเฉพาะตัวแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับในสถานการณ์มันก็ไม่ได้เกิดจากซีดาน บ่อยตลอดนะ เป็นความสามารถเฉพาะตัวนั้นก็เราก็เอาไปเป็นทริคความสามารถส่วนตัวแล้วกันเนาะแต่เวลาในสนามอยู่จริงๆก็ใช้นะครับเลี้ยงส่งมงยิง control บอลเนาะ นะในสนามแข่งเนาะก็เอาไปใช้ได้จริงนะครับ เลี้ยงส่งมงยิง control บอลเนาะ หรือว่าเอาไปฝึกนะครับ ไป ได้แล้วต้นน้ำ เอาเร็วๆ3 นาทีผ่าน จาก5 นาทีนะครับ